นิทานอนิเมชั่น 3d เรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ปอบผีสิง ที่หมู่บ้านเล็กๆในเขตชนบทแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านแห่งนี้เชื่อกันว่ายังคงมีผีปอบอาศัยอยู่ชาวบ้านหลายคนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็มักจะกลัวผีปอบเพราะผีปอบมักจะมาสิงร่างชาวบ้านอยู่เป็นประจำเมื่อคืนได้ข่าวว่าผีปอบมาเข้าสิงคนในหมู่บ้านเราอีกใช่ไหมเพื่อน ใช่แล้วผีปอบเข้าสิงลูกสาวทิดมาแล้วลูกสาวทิดมาเป็นยังไงบ้างล่ะข้าไม่รู้ว่ะว่าเป็นอะไรมากไหมทำไมเอ็งเป็นห่วงหรือเพื่อนเปล่าเปล่าข้าก็แค่อยากรู้ข้าไม่ได้เป็นอะไรกับน้องมุกลูกสาวทิดมาสักหน่อยงั้นก็แล้วไปนึกว่าเอ็งเป็นห่วงข้าจะได้ไปถามข่าวให้ถ้าข้าเป็นห่วงน้องมุกจริงเอ็งจะกล้าไปถามข่าวให้ข้าหรือเปล่าวะทำไมจะไม่กล้าล่ะก็แค่ถามข่าวเอ็งไม่กลัวพ่อน้องมุกหรือไงพ่อน้องดุจะตายเออว่ะข้าลืมไปทิดมาแกไม่ชอบขี้หน้าข้าด้วยอ้าวทำไมล่ะเอ็งไปทำอะไรทิดมาถึงไม่ชอบขี้หน้าไม่รู้สิข้าหล่อเกินไปมั้งโอเคข้าเข้าใจในตอนกลางคืนผีปอบจะออกมาจากที่ซ่อนในป่าแล้วเข้ามาในหมู่บ้านเพื่อเข้าสิงคนที่จิตใจอ่อนแอคนที่ล้มป่วยรวมไปถึงเด็กและคนชราและในคืนนี้ก็เช่นกันเมื่อผีปอบเข้ามาในหมู่บ้านก็เข้าไปสิงร่างของตาผายที่นอนป่วยเป็นอัมพาตอยู่กูอยากกินเลือดกูหิวเหลือเกิน หานลูกชายตาผายที่นอนหลับอยู่เมื่อได้ยินเสียงของพ่อก็ตกใจตื่นขึ้นมา
เอ๊ะพ่อบ่นอะไรนะหรือว่าพ่ออยากกินน้ำตอนดึก
หานคิดว่าพ่อของตนคงอยากจะดื่มน้ำจึงรีบเอาน้ำไปให้พ่อ พอเข้ามาในห้องก็เห็นพ่อของตนลุกขึ้นมานั่งทั้งที่ความจริงแล้วพ่อของหานนั้นไม่สามารถลุกขึ้นมานั่งเองได้
อ้าวพ่อทำไมพ่อลุกขึ้นมาได้ล่ะครับ
กูอยากกินเลือด ไปเอาเลือดมาให้กูกินหน่อย
เลือดเลือดอะไรครับพ่อ
เลือดไก่เลือดเป็ด กูกินได้หมด มึงรีบไปหามาเร็วๆ
ไม่มีครับพ่อตอนนี้ก็ดึกแล้วไม่มีใครขายหรอก
ถ้างั้น กูจะกินเลือดมึง
อ้าวทำไมพ่อพูดแบบนั้นล่ะครับหรือว่าผีปอบมาเข้าสิงพ่อเฮ้ยแย่แล้ว
หานเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งออกจากบ้านเพื่อไปตามลุงสมมาดูพ่อของตน
ว่าไงเอ็งมีอะไรมาสะดึกเลยพี่สมพี่สมช่วยด้วยครับผีปอบมาสิงร่างพ่อผมปอบอีกแล้วหรือไปไปรีบไปครับครับพี่
พูดจบทั้งสองก็วิ่งไปที่บ้านตาผาย พอมาถึงก็เห็นตาผายนั่งอยู่บนเตียงนอนดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาที่ทั้งสอง
เอาเลือดมาให้กูกิน กูอยากกินเลือด
ใจเย็นๆเดี๋ยวได้กินแน่
ว่าแล้วลุงสมก็ท่องคาถาไล่ผี
โอมจงไปกูมาไล่แล้วนะ อย่ามัวชักช้าเดี๋ยวหาว่าใจดำโอมเพียงเพียงเสียงบาดใจทุกคำนี่ไม่ใช่หมอลำแต่มันเป็นคาถา
โอ้ย ร้อน ร้อนเหลือเกิน
ด้วยอานุภาพคาถาไล่ผีก็ทำให้ผีปอบออกจากร่างของตาผายไป
มันไปแล้วเหรอ ขอบคุณมากครับพี่แล้วพ่อผมจะเป็นอะไรหรือเปล่าครับไม่เป็นอะไรหรอกตาผายแกแค่นอนหลับพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาแกก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วอ๋อครับพี่ พี่กลับก่อนนะ ครับพี่ขอบคุณอีกครั้งนะครับรบกวนเวลานอนพี่สมเลย ไม่เป็นไรคนบ้านเดียวกันก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว
พูดจบลุงสมก็เดินไปบ้านของแก เช้าวันต่อมา เมื่อคืนปอบมาสิงร่างตาผายนะเพื่อน จริงหรือวะ แล้วทำไมเองรู้ล่ะ พี่หานเล่าให้ข้าฟังน่ะสิ เมื่อกี้เดินสวนแกมาพอดี อ๋ออ๋อแล้วตาผายเป็นไงบ้างล่ะ แกว่าไม่เป็นอะไรนะ เพราะแกไปตามลุงสมมาไล่ปอบได้ทัน ลุงสมสุดยอดอยู่แล้ว ใช่เลยเพื่อน ขณะที่ทั้งสองคุยกันอยู่นั้น ลุงสมก็เดินมาหา
คุยอะไรกันอยู่ล่ะ
คุยเรื่องปอบครับลุง
งั้นพอดีเลยลุงมาหาเองสองคนก็เรื่องผีปอบนี่แหละ
ยังไงหรือครับลุง ชัยไม่เข้าใจ
คืนนี้ลุงจะพาไปไล่ปอบปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว
แล้วปอบมันอยู่ไหนล่ะครับลุง
ตอนกลางวันมันอาศัยอยู่ในป่าส่วนตอนกลางคืนมันก็จะออกมาสิงร่างคน
ทำไมปอบต้องมาสิงร่างคนด้วยล่ะครับ
ปอบเป็นแค่ดวงวิญญาณไม่สามารถจับกินอะไรได้เลยต้องอาศัยร่างกายมนุษย์แต่บางทีก็สิงร่างสัตว์ต่างๆเพื่อออกหากินด้วยเช่นกัน
เข้าใจแล้วครับลุง
คืนนี้สี่ทุ่มเองสองคนมาหาลุงที่บ้านนะ
ครับลุง เมื่อถึงเวลานัดหมายกันทั้งสองก็มาหาลุงสม รอนานไหมครับลุง
ไม่นานหรอกไปกันเถอะเดี๋ยวปอบมันจะออกมาจากป่าก่อน
ครับลุง ยังไม่ทันที่ทั้งสามจะก้าวขาเดินหานก็วิ่งมาหา พี่สมปอบมันมาสิงร่างพ่อผมอีกแล้ว
กำลังจะไปหามันอยู่พอดีเห็นทีต้องสั่งสอนมันแล้วละไปไปพวกเรารีบไป
ครับลุง เมื่อมาถึงบ้านตาผายลุงสมก็ให้ต้นกับชัยถือไม้ลงอาคมยืนรออยู่หน้าบ้านเพื่อไม่ให้ผีปอบหนีไปได้
ไล่ไปแล้วยังกลับมาอีกเนาะ
กูชอบคาถามึงไง มันสนุกดี
ไอ้ต้นผีปอบบอกว่าคาถาลุงสมสนุกดี เอ็งว่าจริงหรือเปล่า ก็จริงนะสิข้ายังชอบเลย ข้าก็ด้วย
อย่ามาล้อเล่นกับข้านะ จะออกไปดีๆ หรือจะออกแบบทรมาน
พอลุงสมพูดจบผีปอบก็ออกจากร่างของตาผาย เมื่อเห็นว่าผีปอบกำลังจะหนีลุงสมจึงรีบตะโกนบอกต้นกับชัย
ไอ้ต้นไอ้ชายมันออกไปแล้วใช้ไม้ลงอาคมจัดการมันเลย
ครับลุง มันใช้ยังไงล่ะเพื่อน ไม่รู้อ่ะมั่วไปก็แล้วกัน ขณะที่วิญญาณผีปอบลอยออกมาต้นกับชัยก็เหมือนมีพลังวิเศษต่อสู้กับผีปอบ
จัดการมันอย่าให้มันหนีไปได้
ครับลุง ครับลุง
ข้ายอมแล้วเอ้ยข้ายอมแล้ว
เป็นยังไงล่ะนั่นแค่หลานข้านะ
ข้ายอมแล้วข้าจะไม่ไปสิงร่างใครอีกแล้ว
พูดแล้วต้องทำให้ได้นะถ้าข้าเห็นอีกข้าจะจับใส่หม้อแล้วฝังลงดินไม่ต้องไปผุดไปเกิดอีกเลย
ข้าจะไม่ทำอีกแล้วข้าสัญญา
ไปเถอะไปอยู่ในที่ของเอง
ขอบคุณ
และวิญญาณผีปอบก็หายไป
มันจะมาอีกไหมล่ะพี่สม คงไม่กล้ามาอีกแล้วล่ะ ครับพี่สม หมดเรื่องแล้วก็แยกย้ายกันไปนอนเนาะ
ครับลุง เช้าวันรุ่งขึ้น ไม้ลงอาคมสุดยอดเลยว่ะ ใช่ใช่แขนขาขยับเองหมดเลยวิเศษมาก น่าจะมีติดตัวไว้นะเพื่อน ลองไปขอลุงสมดูสิเผื่อแกจะให้ข้าก็อยากได้ งั้นจะรอช้าอยู่ทำไมล่ะไปไป
โน ให้ไว้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเองสองคนทำหาย
ไม่หายมั้งครับลุง อย่ามั้งสิเพื่อน
ลุงพูดคำไหนคำนั้น
ให้ใช่ไหมครับ
โนที่แปลว่าไม่ เข้าใจบ่
ครับลุง นับตั้งแต่คืนนั้นมาผีปอบก็ไม่มาเข้าสิงชาวบ้านอีกเลย ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ